ผมบางทีนะครับ
สวัสดีค่ะเจนนะคะบริษัทฮอนด้า PVK CYCLE สาขาหาดใหญ่ในนะคะวันนี้เราจะมาแนะนำ Honda Scoopy i ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ อันดับแรกเรามาดูจุดเด่นของอ่ารถ Scoopy i ก่อนนะคะ ตอนนี้ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี สว่างเต็มดวงนะคะ แล้วก็เตือนไฟก็คือสามารถบอกระยะน้ำมันระยะกิโลแล้วก็ระยะความเร็วนะคะ ถัดมาก็คือจะเป็น เตชาร์จแบตมือถือนะคะ ก็คือในกรณีแบตลูกค้าใกล้ใกล้จะหมดหรือว่าหมดแล้วก็คือลูกค้าสามารถชาร์จแบตได้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้ลูกค้าชาร์จในขณะขับขี่เพราะว่าตัวนี้นะคะแบตเตอรี่ทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์ค่ะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่ม idling stop เมื่อลูกค้าขับแล้วก็ติดไฟแดงประมาณ สามถึงห้า วินะคะเครื่องยนต์มันจะดับโดยอัตโนมัติพอไฟเขียวปุ๊บให้ลูกค้าปิดคันเร่งได้ปกติเลยค่ะ อ่าแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นกล่องยูบ็อกก็คือตอนนี้จะใช้หมวกกันน็อกได้เต็มใบนะคะ สะดวกสบายเก็บของได้เยอะ ส่วนอ่าถังน้ำมันนะคะจะจุประมาณอ่าสี่ลิตรแล้วก็ส่วนน้ำมันที่เติมได้นะคะจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าห้าแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งแล้วก็ อี ยี่สิบก็รองรับค่ะ อ่าแล้วก็อ่า บางที่วันนี้ถ้าสมมติอ่าลูกค้าจองปุ๊บรุนหลับอะไรคะ
ครับคือถ้าลูกค้าจองวันนี้เลยนะครับหรือว่า inbox มานะครับในเพจของ พี วี เค นะครับก็ลูกค้า เรามีของแถมไหมนะครับของแถม จะมีปืนว่างจากสกูปี้นะครับนะครับจองหรือว่า inbox มานะครับในเพจ พี วี เค เรานะครับ หรือว่าลูกค้าโทรมาหรือ
อ่าเบอร์โทรนะคะศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ห้า สอง ห้า แปด หกค่ะอย่าอีกครั้งหนึ่งนะคะศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ห้า สอง ห้า แปด หกค่ะโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ
ครับ
อ่านะคะแล้วก็ จองปุ๊บรุนหลับอ่าแค่หลังข่าวไปได้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกระเดียประยัดไปอีกด้านหนึงนะคะอ่าส่วนโปรโมชั่นวันนี้บางที่มีโปรโมชั่นอะไรมาคะในการออกรถ
ครับก็วันนี้นะครับคือทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้า ไม่สะดวกออกรถนะครับในราคาประมาณ ห้าหกพันนะครับลูกค้าสามารถออกรถได้ประมาณ พันหรือว่าสองพันก็ได้เลยนะครับคือจะไม่เกินสองพันนะครับก็ลูกค้า สามารถ ดาวศูนย์บาทได้ครับโปรโมชั่นเราเพียงเอกสารหลักฐานนะครับลูกค้า สามารถ เอาเอกสารหลักฐานนะครับแสดงได้นะครับนี่ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับบัตรประชาชนนะครับสลิปเงินเดือนนะครับหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ครับลูกค้าสามารถออกรถได้ศูนย์บาทนะครับ นะครับก็ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะออกรถตอนนี้นะครับลูกค้าก็สามารถ นะครับตัก inbox ก็ได้เลยนะครับในเพจผม
ของ พี วี เค Cycle นะคะจะมีเจ้าหน้าที่อ่าคอยอ่าขับร้องสอบถามให้ข้อมูลลูกค้าทางนั้นเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกอ่าติดต่อทางเพจก็คือในกรณีที่หนึ่งของคือสามารถโทรเข้ามาสอบถามในเบอร์
พี วี เค
ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ห้า สอง ห้า แปด หก ได้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถที่ร้านได้เลยอ่าทั้งนี้ถ้าเกิดในกรณีที่ลูกค้าว่าเออลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่โชว์รูมก็มีการทำสัญญาที่บ้านไม้บริการของรถให้ถึงบ้านไม้
นะครับทางบริษัท PVK ไซเคิลของเรานะครับมีบริการนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับไปทำสัญญาให้ลูกค้าถึงถึงบ้านเลยนะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าเตรียมเอกสารหลักฐานตั้งไว้นะครับทางบริษัทของเรานะครับยินดีนะครับ คือถ้าลูกค้า สะดวกตอนไหนนะครับสามารถโทรเข้าได้เลยนะครับเราจะไปทำสัญญาให้ทันทีเลยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับมั่นใจให้เราดูแลนะครับจากใจของ PVK ไซเคิลนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ